สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางสาวชลิสา หุติราช นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่5/6 โรงเรียนภูดินแดงวิทยา สังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดสกลนคร วันนี้จะมาเสนอการศึกษาและสร้างองค์ความรู้ เรื่องสเปรย์ตะไคร้มะนาวไล่ยุง เสนอคุณครูพิเรลักษณ์อาจศิลป์ คุณครูประจำรายวิชา การศึกษาและสร้างองค์ความรู้ค่ะ การศึกษาครั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อ 1. นำผลิตภัณฑ์จากธรรมชาติมาใช้แทนผลิตภัณฑ์จากสารเคมี 2. เพื่อศึกษาว่าผลิตภัณฑ์ที่ได้จากธรรมชาติสามารถกำจัดยุงและแมลงได้หรือไม่ เพื่อศึกษาความพึงพอใจของนักเรียนกลุ่มตัวอย่าง ซึ่งเป็นนักเรียนที่กำลังศึกษาอยู่ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่5/6 ภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2563 โรงเรียนภูดินแดงวิทยา อำเภอวานรนิวาส โดยใช้การสุ่มอย่างง่ายจำนวน 25 คน เครื่องมือที่ใช้ในการวิจัยครั้งนี้ คือแบบประเมินความพึงพอใจที่มีต่อสเปรย์ตะไคร้มะนาวไล่ยุง เป็นชนิดมาตราส่วนประมาณค่า 5 ระดับ จำนวน 6 ข้อ สถิติที่ใช้ในการวิเคราะห์ข้อมูล คือร้อยละ ค่าเฉลี่ย ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน ผลการวิจัยพบว่า 1. การวิเคราะห์หาประสิทธิภาพของสเปรย์ตะไคร้มะนาวไล่ยุงสำหรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่5/6 พบว่ามีประสิทธิภาพเท่ากับ 88.52 ซึ่งหมายถึงประสิทธิภาพของกระบวนการ และประสิทธิภาพของผลสัมฤทธิ์เป็นไปตามเกณฑ์ที่ตั้งไว้ 2. วิเคราะห์ผลสัมฤทธิ์หลังใช้โดยหาค่าเฉลี่ย คือ 4.14 ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน คือ 8.65 ร้อยละ คือ 88.52 โดยสรุป สเปรย์ตะไคร้มะนาวไล่ยุงสามารถใช้ได้จริง และมีกลิ่นหอมรักสิ่งแวดล้อม ซึ่งจากการทดลองพบว่าตะไคร้ที่สับละเอียดสามารถไล่ยุงได้จริง เพราะใบตะไคร้อุดมไปด้วยน้ำมันหอมระเหย มีส่วนประกอบที่สำคัญในการออกฤทธิ์ ซึ่งมีฤทธิ์ไล่ยุงได้ดี ดังนั้นสารที่อยู่ในตะไคร้และมะนาวสามารถไล่ยุงได้จริง